บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อะเสวนาจะพาลวนัง ปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง ปฏิรูป เทสวโสจะปุเพ จะกตปุญญาตาอัตตสัมมาป นิธิจะ เอตัมมังคละมุตตมัง พาหุสัน สัจจัจ จะสิปปัญจะ วินโยจะสุ สิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคละมุตตมัง มาตาปิตุ <coughs> อุปปัฏฐานัง ปุตตทัสรัสสะสังคโหอานากุราจะกัมมันตา เอตัมมังคละมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโหอนะวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคละมุตตมัง อารติวิราติปปา มัญชปานาจะสัญญโม อัมปมาโทจะธัมเมสุ เอตัม มังคละมุตตมัง คารโวจานิปโตจะสันตุ
ถ้าผมมันเล็กหนูไปถมใหม่ได้นะ
ถี จะกะ ตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะสวนัง
ฮะ
เอตัมมังคละมุตตมัง
วันวันก็ถึงวัน
ขันติจะโสวัจ จัสตาสมนานันจัสทารสนัง กาเลนะ ธัมมาสกันจะ กัญฉา เอตัมมังคละมุตตมัง ตโปจะพมมจริยัญจะ อริยสัจจานังทัสนัง นิมพนะสันฉิกิริยาจะ เอตัมมังคละมุตตมัง พุทธัสสะโลกะ ธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมมติอโสกังกะวิชรังเขมัง เอตัมมังคละมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัมพัทธมะปาราชิตา สัมพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมะคะละมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตัง อิทธวาหุราวา สักเคสุวา ยังรัตนังปณิตัง นะโน สมังอติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยัตถกัจฉาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวรยีสุจิง สมาธิมานันตาริกันจะมหูสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิทัมปี สังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโกตมสานัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัตถามุนานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรณังนวังนัตถิสภวังวัฏ ตยิตายติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาวิรุหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรม ธรรมสมัส สวัต อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตาราปชาอัตทันตัสสะโปสัสสานิจัง สัญญตะจาริโนเทเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพมมุนาชิตังอัป ปชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตูโน บทที่สิบสี่บท สวด เกปุตตรสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควันตาชนาตาปัสสตาอาหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะกุมเหนะอนุสสเวนะมาปรัมมะปยายะมาอิติกายะมาปิทักกสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมานะคะ คะเหนะมาอากาปาริวิตเกนะมาทินิ ทานขันติยามา ภัพพะรูปยะตยา มาสมโนนะคะลุยาธาตุมเมเหอัตวนะชเนยาถะอิเมธัมเมธัมมาอะกุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิจูคลหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสวัตติอัฏฐตุมเมเหอัป ปะชะเสยยาถะ ยะถาตุมเหอะ ตนาวะคะเชยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนัชวชาอิเมธัมมาวิยูปสันถาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาติตะหิตายะสุขายะสังวัตติ อัฏฐาตุมเมเหอุปสัมปชะวิหะเลยยถาปิ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยยสูตร อุปนิยติชีวิตมัมปะ มายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเน
แล้วเอาของใหม่ขึ้นมาวางไว้เลย
เปขะมะโน <coughs> บุญญานิกายิลาถะสุขาวหานิ อุปนิยันติชีวิตมัมปะ มายัง ชลูปนีนัสตัสสะนะสันติตานา เอตังวยังมะระเนเปขะมะโน โสกามิสังปะชะเหสันติปโข โยทะกะเยนะ สังยะโมวาจายะอุเทเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวระขันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงขันชติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพพิทติทุกเขเอสะมะโข วิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถายถาปัญญายะทัสสติอัฏฐานิพพิติทุกเขเอสะมะโขสุวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถายะ ปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโข วิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัญญกชาดก อปัญญกันฐานะเมเกทุติยังอาหุตันติกา เอตทัญญานะเมธาวีตังคันเหยะอปนกัง พาหุงเวสรนังยันติปะพะ ตานิวาทานิจะอารามะ ลุกขเจตยานิมหุมนุสสาพยตันชีตาเนตังโข สรนังเมขังเนตังสมณมุตตมังเนตังสมณมัง มาคัมมาสัมภมุตขาปมุจจติ โยจะพุทธัสจะธัมมาจะสังฆจะสารนังคโต จันตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสัม มุตปานังทุกขสะ จะอติกัมมังอริย ถัง ทังคิกังทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสารนังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตาสารนมคัมมะสัพพะทุกขังปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตคาถา อตีตังนะวะกัมมะเยวะสัพพเจกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาติยปัญญาตังอปนัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิ ฐานะนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอันเชวะ กิจจะมะตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมัตตปิงอาโหรัตตมะตันติตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัญเจกะคณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยัง พยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณังธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนามนาเปหิมนาพะโววินาพะโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของ เจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะกระทำอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิอภิถังปัจเจวิขิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุญชนคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปนิโน เอตวตา จาเมหิสัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพ พุทธาภรปตาปเจกนันตยังพลังอาหารตานันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพติตะเลตะหิงตะหิงตาธัมม ทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลเทเตถะวิหารมัทเตเถระ จะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารมิกาทานปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิ จะอันถสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา เนยติกังธรรมวนาอติจเตสัมเพปิทุกขัสสะกโรตุสักยังถาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุมัค สมัคโควะ ตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโม สัมเพปิธัมมจาริโนวุทิงสปา ปุเยยามะธัมเมอริยปเว ทิ เต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญทิ สิทธานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตามิเน ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหตุสันตานันตาปมามกา แลแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นๆที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ถินทาเมจายะทิถาวาอัญเชมัทตาเวลิโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้แต่ได้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาตินหันตี โลกัสมิงเตภุมมาจตุ โยนิกา และมีเวรแก่กันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกวัตตุวกลา สังสารตาภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยัง ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิด เยจิมังนัปปชานันติก็ สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสัง <coughs> นิเวทยุง ขอให้เทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยา ทินนานะปุญญนัง อนุโมทนะ เหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมปัญญทัญจะปันโปนตุ เตสาสา สินทตังสุภา ขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า
เหลือเหลือลง
และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวร นิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร <coughs> และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรไทยทั้งสี่คืออายุวรรณสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวด้วยสิครับสาธุสาธุสาธุ